สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พิงค์จะพามาทำไดอารี่ฉลองผู้ติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนกันนะคะอันดับแรกเราก็จะมาทำการปริ้นรูปก่อนเลยค่ะ
อัน
เครื่องปริ้นที่ใช้จะเป็นของ Canon ซี พี หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะ จากนั้นก็จะมาเลือกรูปภาพในนิตยสารเลยไดอารี่ที่จะแต่งวันนี้มาในธีม
ได
Little Twin Star ค่ะก็จะมาทำการหารูปภาพในนิตยสารของ
เรา
Sanrio เลยค่ะ อันนี้ก็จะได้เป็น Little Twin Star แล้วนะคะ ก็จะเป็นโทนสีพาสเทลฟ้าๆค่ะปกติแล้วพิงจะทำไดอารี่ครบรอบทุกๆ
ปก
หนึ่งหมื่น นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูไดอารี่ในธีมต่างๆ สามารถเลื่อนดูได้ที่ playlist ด้านล่างเลยค่ะนี้ผู้ติดตามในช่อง
ตอน
My Melody Kingdom ก็เดินทางมาจนถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนแล้วนะคะ ใกล้จะ หนึ่งแสนแปดหมื่น คนแล้วค่ะ เย้ ถ้าเกิดผู้ติดตามพิงถึง
ค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่น เมื่อไหร่ทุกคนอยากให้พิงทำไดอารี่ธีมอะไรคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะจากที่เราได้รูปภาพจากนิตยสารของ
หลัง
Sanrio แล้วนะคะ เราก็จะมาตัดตามรูปทรงของไดอารี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ปริ้นมานะคะจากที่ลงคลิปทำไดอารี่ครั้งก่อนนะคะ
หลัง
มีน้องถามมาเยอะเลยนะคะ ว่าพี่คะพี่เอาเทปลบคำผิดไปทาเป็นกาวทำไมเหรอคะตัวสีชมพูที่พี่พิงใช้ทาค่ะ
เจ้า
น้องไม่ใช่เทปลบคำผิดนะคะ แต่น้องเป็นกาวค่ะ น้องเป็นกาวตะลูดนะคะ เหมือนกาวสองหน้าค่ะใครสนใจที่ร้านพี่พิงมีขายนะคะ
ถ้า
กดดูที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยค่ะจากที่แปะรูปภาพจนหมดนะคะ
หลัง
ก็ลืมไปว่าตัวเองจะต้องมีที่เขียนด้วยค่ะ ก็เลยเอาน้องลูกโป่งออกนะคะตอนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ
คัน
ก็คือขั้นตอนการแปะตัวเลขวันที่แล้วก็เดือนค่ะ พิงทำไดอารี่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สดๆร้อนๆเลยนะคะตอนนี้พิงก็ทำไดอารี่ในธีม
ตอน
Little Twin Star เสร็จแล้วนะคะ น่ารักไหมคะ?